สวัสดีครับผม ได้แนวกินแลงอีกแล้วครับ มื้อนี้ได้แนวกินแลงอีกแล้ว นี่ ปลาสดๆเลยครับ นี่ แม่เพิ่นไปซีดเบ็ดมาครับ ไปซีดเบ็ดนำคลองเฮานี่ล่ะ ก็ได้ปลา โอ้ หลายอย่างเนาะ ปลาหมอแน่ ปลาตะกับแน่ ปลากดนำตัวหนึ่ง ก็ว่าสิมาแกงใส่บักบวบ โอ้ บวบงามจังครับนี่ ปลูกอยู่สวน เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปชมครับ ว่าแม่ผมปลูกจั่งใดเนาะ ปลูกอยู่สวนนี่แหละ บ่ได้หาซื้อเลยครับ วัตถุดิบบ้านๆเฮา เดี๋ยวเอามาแกงแซ่บๆมื้อนี้ นี่ ผักลวกก็ว่าสิต้มป่นนำครับ ต้มป่นแซ่บๆเนาะ ต้มป่นที่เอาพวกไอ้ปลาหมอ เนี่ย ปลาน้อยๆนี่แหละครับ ต้มน้ำปลาร้าป่น ส่วนที่เหลือจากป่นเฮาก็สิแกง วัตถุดิบเฮานี่ แกงบักบวบนี่ใส่ใบอีตู่ลาวเฮานี่ โอ้ย แซ่บครับ ของแซ่บเลยนี่ เอา ก็เฮ็ดกันไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะตำ ขอตำเครื่องแกงก่อนครับ แต่ทางนี้ก็ตั้งหม้อแล้ว ต้มมีข่า หน่อข่า หน่อข่าหน่อยเนาะ กับไอ้บักเขือ นี่แหละครับ ก็มีผักอันนี้นำ กินกับป่นแซ่บๆกัน เอา ต้มให้มันเดือด ให้มันเปื่อยก่อน เพราะว่าอีข่ากับบักเขือนี่มันจะเปื่อยยากกว่าผักสด นี่ ตำเครื่องแกงแล้วครับ แหลกแล้ว แหลกแล้ว เอา ได้ที่แล้วที่นี่ บักบวบ โอ้ บวบอ่อนอีหลีครับ ผิวแบบปอกเปลือกออกน้อยหนึ่งเลย เบิ่ง งามเถิง โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ๆล่ะ แกงใส่ปลาเนาะมื้อนี้เนาะ สี่ห้าหน่วยนี่ หน่วยพอเลยครับ นี่ใหญ่ๆ โอ้ย เอา ทั้งผักต้มเฮาก็พอแล้ว ไอ้บักเขือกับอีข่าสุกแล้วครับ เอาพวกผักอ่อนลงเลยทีนี้ โอ้ย เบิ่งเนี่ย ผักสดๆ เก็บข้างฮั้วเมื่อกี้นี่แหละ เอา ต่อไปเมนูแกงปลา นี่ แกงบักบวบอย่าใส่น้ำหลายเด้อครับ ใส่น้ำแบบเจาะๆเนาะ เดี๋ยวน้ำบักบวบมันออกครับ ใส่เครื่องไปก่อน เรียบร้อยทีนี้ ใส่เครื่องแล้ว เบิ่ง ผักลวกเฮาก็ อู้ย ผักลวกอย่างแซ่บแท้ ผักลวก ข้างรั้วโอ้บักเขือเละเลยครับต้มโดนหลาย มีข้างใต้นี่มีอีคา เป็นอีคา นอคาอ่อน แซ่บๆเลยวันนี้ เอา มาที่นี่มาหม้อแกงเฮาเอ้ยเดือดคักเดือดแน่เอา ใส่น้ำปลาเข้าไป โอ้หอมเลยครับเครื่องแกงเดือดหอมแล้ว บวบกับซอยเรียบร้อยแล้วครับนี่บวบซอยเรียบร้อยแล้วเนาะซอยเป็นตอนแบบใหญ่ๆจริงๆแหละครับจังแกงแซ่บเลยนี่ นี่ปลาก็แยกไว้แล้วครับนี่อันนี้ปลาที่ว่าเฮาสิแกง ก็มีไข่นำเด้พี่น้องเบิ่ง ปลาคอปลานั่นก็มีไข่นำ ส่วนนี้ที่เฮาจะเอาต้มน้ำปลาร้าตำป่นกับผักลวกว่างหั่น ตะเว้นก็ตกดินแล้วครับพระจันทร์ขึ้นแล้ว โอ
ต้องไว้หนีเลย
้ เลิกงานมาบรรยากาศค่ำๆมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกัน
ใช่ ต้องมากวน
เอาที่นี่เดือดคักใส่ปลาแล้วบึ๊บอุ้ย แซ่บเสดิร์ด ฝีมือเฮ็ดกับข้าวผมนี่มาตรฐานอยู่แล้วครับ ใส่น้ำเอาเจาะเดี๋ยวให้ปลาสุกจังหน่อยเนาะเอาจังจิมาใส่บวบครับ ใส่ไปแล้วก็ปิดฝาไว้ อุ้ยเสียงเดือดพี่น้องเอ้ย เอาใส่บวบแล้วที่นี่ เต็มหม้อพอดีแท้ เต็มหม้อพอดีเลยครับโอ้ยเอาเดี๋ยวกันยุบเนาะเดี๋ยวกันยุบน้ำบวบก็ออกหมกปลาไว้ทั้งไตพอดีเลยปิดฝาไว้ แค่นี้ก็หอมแล้วครับ ไอ้แมวเหมียว แมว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 เดี๋ยวได้กินข้าวโอ้ยมานั่งเฝ้า แมวแมวแมวเดี๋ยวได้กินข้าวเดี๋ยวได้กินข้าวมานั่งเฝ้าพ่อบ่เฝ้าพ่อทำกับข้าวเนาะ ไอ้แมวเหมียวเมียวเงา เมียวเงา นี่ลูบท้องนี่ดีใจเลยเลยครับนี่แกงหางนี่เงาเงา สับมาเล่นน้ำครับ เอาบวบสุกแล้วครับที่นี่ปลาก็สุกแล้วปงลงแล้ว เบิ่งเบิ่งใส่ผัก ลงไปครับ บอกเลยว่าหอม แซ่บๆนะครับ นี่ครับใส่ผักลงไปแล้ว ปลามันมีไข่เนาะเบิ่งจะเห็นว่าภาพเป็นมันๆนะครับบ่แม่นปลาเลี้ยงเนี่ยครับนี่มันเป็นปลาธรรมชาติเนี่ย มันๆนี่หอมปลาจะอยู่ทางใต้นี่ บอกได้เลยว่าแซ่บ อ้าว ทีนี้เฮาก็มาตั้งน้ำปลาร้าเนาะ ต้มน้ำปลาร้า ต้มน้ำปลาร้า ต้มปลาป่นจักหน่อยนี่ ใส่ไอ้น้ำปลาร้าไปแล้วครับ ก็ไอ้น้ำไตปลา เอา เดี๋ยวรอเดือดจักหน่อยเนาะ ให้มันเดือดๆ เดี๋ยวจะเอาปลามาใส่ ผักเฮาก็ลวกเลยเรียบร้อยแล้วล่ะ เอ้ย น้ำปลาร้าเฮาเดือดคักเลย โอ้ย บ่เห็นเลยเนาะ เอา เดี๋ยวใส่ปลาปึ๊บ นี่ ใส่ปลาไปแล้ว เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเลย ปลามันจม แดงๆ นัวๆ เลยครับ นี่แหละ เอา เดี๋ยวเฮาก็ใส่ไว้เนาะ เดี๋ยวปลาสุกเฮาก็จั่งตักมาตำป่น ตำแข็งๆ เลยครับนี่ เอ้ย นี่ สุกพอดีแล้วครับ เอา เดี๋ยวเฮาตักออกมาตำป่น โอ้ย บางทีผมถ่ายไกลๆ เนาะ มันถืกแบบไอความร้อนเดือด ก็ที่ว่าเห็นเป็นไอ้บ่ชัดแน่เนาะ บางทีเนาะ ไอมันเดือดห่วยๆ ของธรรมชาติเฮา เบิ่ง น้ำปลาร้าแดงอ่องต้องเลยครับ เดี๋ยวเอาปลานี่แหละมาตำป่น นี่ โอ้ย จุบแต่จิตำป่นเนาะครับ ตำแบบข้นๆ กินกันนัวๆ นี่ เดี๋ยวจะแกะปลาก่อนเนาะ แกะเอาแต่เนื้อ จะได้ตำแบบข้นๆ เลยแหละครับ นี่ ใส่ไอ้หอมแดง ตำป่นนี่ใส่หอมแดง หอมแดงลงไป แล้วก็ตำให้ละเอียดเข้ากัน ก็จั่งมาส่งน้ำปลาร้า บักนาว พริกทีหลังเนาะครับ ง่ายๆ เลยสูตรตำป่น ปลาธรรมชาติเฮานี่ มันแซ่บอยู่แล้วล่ะครับ มีไข่พร้อม แกะเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ตำให้ละเอียดใส่กับหอมแดงเฮา โอ้ ปลาต้มน้ำปลาร้านี่มันแซ่บอยู่แล้วครับนี่ แค่เอาตำใส่หอมแดงนี่ก็สุดยอดแล้วครับนี่ คนกินกับข้าวได้เลยเนาะ โอ้ย ถ้วยป่นเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย ข้นอูรัวเลยครับ ป่นปลา เป็นตาแซ่บเนาะ ใส่พริกขั่ว ใส่พริกขั่วไปหน้อยหนึ่งเมื่อกี้นี่ โอ้ หอมหอม นี่ ถ้วยแกงบวบ แกงบวบใส่ปลานี่ ไข่ลอยๆ เลยครับ ก็มีผัดไทยนำ ก็มีลวกผักนั่นแหละ หลายอย่าง เอ้า แนวอยู่แนวกินแซ่บๆ เนาะครับผม จั่งใดก็มากินนำกันครับ ก็จะขอจบคลิปแค่นี้เนาะ คลิปเฮ็ดอาหารแลงเฮามื้อนี้ แนวอยู่แนวกินแซ่บๆ อ่ะ ขอจบคลิปแค่นี้แล้วครับผม สวัสดีครับ